อย่าลืมว่ากฎหมายที่มีอยู่ทำเป็นกฎหมายธรรมดาแล้วก็ตำรวจธรรมดาเนี่ยไปใช้กับพระธัมมชโยซึ่งไม่ธรรมดาเนี่ย <laughs> มันไม่ได้หรอกนะฮะ
ถ้าในปีพ.ศ. 2564 นี้จะมีสักหนึ่งเรื่องที่เรารู้สึกเสียดายเป็นที่สุดนะครับ ส่วนตัวเราคงจะยกเรื่องของปรากฏการณ์คนดูจนเต็มโรงระยะสั้นของหนังสารคดีสัญชาติไทยที่ชื่อว่าเอหิปัสสิโก หรือในชื่อภาษาอังกฤษว่า Come and See Come and See นะครับเป็นผลงานภาพยนตร์สารคดีที่ถือเป็นงาน thesis เพื่อการเรียนจบปริญญาโท อันเกิดมาจากข้อสงสัยของผู้กำกับไก่ณัฐพลบุญประกอบ ถึงสถานการณ์ความขัดแย้งที่กลายเป็นข่าวใหญ่ ระหว่างการบุกเข้าค้นและจับกุมของตำรวจต่อพระธัมมชโย เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย แต่ในวันนั้นกลับได้พบเพียงเหล่าศิษยานุศิษย์ของวัดที่ออกมาขัดขวางและยืนหยัดต่อการไม่อนุญาตเข้าสู่พื้นที่ของวัด จนเจ้าหน้าที่ต้องล้มเลิกแผนการ และกลายเป็นชัยชนะนัดแรกของวัดพระธรรมกายไปในที่สุดนี่คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขาสนใจจะเข้ามาสำรวจในสิ่งใดๆที่เกี่ยวข้องกับวัดพระธรรมกายอย่างจริงจัง และก่อเกิดเป็นหนังสารคดีที่หวังผลในการนำเสนอข้อเท็จจริง เพื่อเกิดการวิเคราะห์และวิพากษ์อย่างตรงไปตรงมามากที่สุด จนสุดท้ายเอหิปัสสิโกได้กลายเป็นปรากฏการณ์แห่งหนังที่มีคอหนังชาวไทยเข้าชมแบบเต็มทุกที่นั่งในทุกรอบในวันแรกของการออกฉาย จนที่สุดแล้วจากหนึ่งโรงฉายก็ได้ถูกต่อยอดไปสู่อีกหลายสิบโรงและกระจายความสนใจไปยังทั่วประเทศเพียงในช่วงเวลาไม่กี่อึดใจเท่านั้น แต่ก็น่าเสียดายนะครับที่ปรากฏการณ์นี้อาจจะสั้นเกินไปและหลายๆคนอาจจะยังไม่มีโอกาสได้ดู จนกระทั่งวันนี้ที่ Netflix สตรีมมิ่งที่เข้าถึงคนไทยได้มากที่สุด อาจจะได้ทำหน้าที่ช่วยต่อยอดกระแสครั้งใหม่ให้กับหนังสารคดีที่ถูกกล่าวขานมากที่สุดในรอบปีนี้ แล้วอะไรคือความน่าสนใจอะไรคือเหตุผลที่ทำให้ NerddoTube ต้องขอยกเรื่องนี้มาพูดถึงผ่านคลิปนี้ ด้วยเหตุผล 5 ข้อที่เราอยากมาบอกเพื่อจะให้คุณได้ลองดู เอหิปัสสิโก Come and See ข้อที่ 1 เป็นสารคดีเกี่ยวกับวงการศาสนาในประเทศไทยที่ถูกออกแบบวิธีการนำเสนอและบอกเล่ามาให้เป็นกลางมากที่สุด เป็นกลางทั้งในฐานะของผู้นับถือศาสนาพุทธที่อาจมีทั้งคนที่เข้าใจในวัดพระธรรมกาย และคนที่ไม่เข้าใจแล้วอาจพยายามบอยคอตวัดนี้มาโดยตลอด รวมถึงในกลุ่มคนที่นับถือศาสนาอื่นๆ ก็สามารถดูเรื่องนี้ได้ เพราะมุมมองหลักที่สารคดีเรื่องนี้มองเข้าไป คือการตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อแรงศรัทธา และการยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดๆ ควรจะมีการมองหาจุดสมดุลในเรื่องราวเหล่านี้หรือไม่ ซึ่งในที่สุดแล้ว คนที่ตอบคำถามจะไม่ใช่ตัวของสารคดีที่ทำหน้าที่ดังกล่าว หากเป็นคุณคนดูนั่นเองที่จะมีมุมมองของคำตอบเป็นของตัวเอง และอาจทำให้คุณเข้าใจได้ว่าอะไรคือนิยามของความเชื่อในแบบที่คุณได้เป็นมาตลอดทั้งชีวิต ซึ่งเรื่องนี้เราเองคงไม่สามารถให้นิยามใดๆกับคุณได้เลยจริงๆครับ คุณคงต้องทำตามที่หนังสารคดีเรื่องนี้ต้องการจะสื่อผ่านชื่อของมันคือ Come and See ด้วยตัวของคุณเอง ข้อ 2 ถ้าคุณเป็นคนที่อยากลองเปิดโอกาสได้รับรู้ข้อมูลจากวัดพระธรรมกายมากไปกว่าสิ่งที่เคยได้ยินมา นี่คือสารคดีที่สามารถตอบสนองความรับรู้ และอาจไปถึงระดับการตื่นรู้ของคุณได้ เพราะนี่อาจเป็นไม่กี่ครั้งที่คุณจะได้รับรู้ข้อมูลเชิงลึก ไม่ว่าจะเกิดจากปากของผู้อยู่ในคณะสงฆ์ของวัด หรืออดีตผู้เคยอยู่ในฐานะสงฆ์แต่เลือกออกมายืนในฝั่งตรงกันข้าม หรือจะเป็นลูกศิษย์รุ่นปัจจุบัน และคนผู้เป็นอดีตลูกศิษย์ที่ตัดสินใจเดินออกมา แล้วในขณะเดียวกันนะครับสิ่งที่น่าสนใจที่สุดคือการทำให้เราได้เห็นในเรื่องราวของกระบวนการการคิด และการทำงานของวัดพระธรรมกาย ที่ในทุกๆขั้นตอนล้วนมีมูลเหตุของมัน และในทุกผลลัพธ์คือการคิดให้แตกเพื่อจะสร้างผลกระทบที่ยิ่งใหญ่ในระดับประเทศ พอๆกับการคาดหวังเพื่อจะเป็นปรากฏการณ์ทางศาสนา ที่ทำให้คนทั่วทั้งโลกได้รู้จักและจับตามองวัดพระธรรมกายสำหรับใครที่อยากหายสงสัยในปรากฏการณ์เหล่านี้นะครับเราเชื่อว่า come and see จะช่วยคุณในเรื่องนี้ได้ ข้อ 3 นี่อาจเป็นไม่กี่ครั้งที่จะมีใครสักคนเดินถือกล้องเข้าไปในวัดพระธรรมกาย และได้ถ่ายทำสิ่งที่เรียกว่าภาพยนตร์ได้อย่างเต็มที่ที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ โดย Come and See เป็นหนังสารคดีที่ได้รับการอนุญาตจากทางวัดพระธรรมกาย ให้เข้าไปถ่ายทำ footage ต่างๆ ผ่านกิจกรรมที่เกิดขึ้นในวัด ได้เดินสำรวจบริเวณภายในในหลาย ๆ สถานที่ไม่ว่าจะเป็นการมองเห็นแง่งามทางศิลปะ การเรียนรู้ทางการตลาดผ่านพิธีทางศาสนา รวมไปถึงความยิ่งใหญ่แห่งพระมหาธรรมกายเจดีย์ที่เปรียบเสมือนแลนด์มาร์คสำคัญของวัด อีกต้องรวมถึงโอกาสในการเข้าถึงข้อมูลในหลาย ๆ ด้านที่คณะกรรมการบริหารของวัดเอง ยินดีจะเปิดเผยเท่าที่จะเป็นไปได้ ซึ่งในแง่หนึ่งอาจทำให้หนังสารคดีเรื่องนี้คล้ายจะเป็นเครื่องมือในการทำการตลาดอีกรูปแบบหนึ่งของวัด แต่ถ้าเราเข้าใจได้ถึงวิธีการสื่อสารของหนังเรื่องนี้ ก็จะรู้ว่านี่อาจคือเรื่องที่ดีที่สุดสำหรับคนทุกคนที่จะได้เรียนรู้และเข้าใจในพุทธสถานแห่งนี้มากไปกว่าทุกครั้งที่เคยมีมา ข้อ 4 นอกจากการได้รู้จักวัดพระธรรมกายในเชิงลึกแล้ว อีกเรื่องหนึ่งที่ลึกไม่ต่างกัน ก็คือการได้ทำความเข้าใจสถานการณ์ความขัดแย้งครั้งสำคัญ ระหว่างรัฐบาลที่เรียกตนเองว่าคสช.ในเวลานั้น กับวัดพระธรรมกายที่ถูกหมายศาลสั่งเข้าควบคุมตัวเจ้าอาวาสพระธัมมชโยในปีพ.ศ. 2560 ซึ่งได้ก่อกำเนิดเป็นพลังสามัคคีครั้งที่สำคัญที่สุด เมื่อบรรดาพุทธสาวกของวัดยังคงเชื่อในความบริสุทธิ์ของเจ้าอาวาสเหนือสิ่งอื่นใด ความน่าสนใจของเรื่องราวนี้นะครับไม่ใช่แค่การได้มองย้อนกลับไปยังอดีตและคิดตามสถานการณ์ว่ามันเกิดขึ้นในสิ่งเหล่านี้ได้อย่างไร แต่มันจะเป็นเรื่องของการได้เติมมุมมองจากหลาย ๆ ฝ่าย ซึ่งเชื่อว่าสิ่งที่ตนทำนั้นเป็นเรื่องที่ถูกต้อง ไม่ว่าจะเป็นในเชิงของบุคคลทางการเมืองที่เป็นผู้ยึดถือกฎหมาย บุคคลที่มีมุมมองทางศาสนาที่แตกต่าง นักวิชาการที่มีข้อมูลเท็จจริงจากมุมของตัวเอง รวมไปถึงคนที่อยู่ภายในเหตุการณ์ในช่วงเวลานั้น ที่ทุกการต่อสู้คือการยึดมั่นในสถาบันทางศาสนา ที่พวกเขาหวงแหนเป็นที่สุด ข้อ 5 เรื่องที่สำคัญที่สุดของ Come and See นอกจากการเป็นสารคดีที่ให้ข้อเท็จจริงกับคนดู ชวนตั้งคำถามในสิ่งที่เราเคยเชื่อมาตลอด และมาช่วยทำให้เราเข้าใจในประเด็นต่างๆ ได้รอบด้านมากขึ้นแล้ว นี่ยังเป็นสารคดีที่มีความเป็นภาพยนตร์ชั้นดีได้อีกเรื่องหนึ่งด้วย ด้วยรูปแบบของการนำเสนอที่ยึดโยงกับการเป็นหนังที่สามารถทำให้คนดูรู้สึกสนุกได้ ไม่ว่าจะเป็นการใช้เทคนิคทางภาพและเสียงที่ช่วยเร้าอารมณ์คนในจังหวะที่หวังผล การคัดมาซึ่งบทสนทนาที่ดีและมีใจความสำคัญ เพื่อจะสื่อสะท้อนกับสถานการณ์หรือช่วงเวลาที่หนังสารคดีต้องการจะบอกอะไรกับคนดู รวมถึงการถ่ายทำในลักษณะเจาะลึกที่ทำให้เราอยากจะเรียนรู้และทำความรู้จักกับคนคนนั้น จนต่อให้มีความคิดที่อคติอยู่หลงเหลือ แต่ก็เชื่อได้ว่าในนาทีที่เราดูหนังอยู่นั้น เราอาจลืมความคิดนั้นไปและเห็นคนตรงหน้าในแบบที่เขาก็เป็นคนเหมือนกันกับเรา มีความสุข มีความเศร้า และอาจชวนเข้าอกเข้าใจได้ในหลาย ๆ เรื่อง โดยเฉพาะกับเรื่องที่ถูกกล่าวหากันมา เขาก็รับรู้มาโดยตลอด และไม่เคยถือโทษโกรธเคืองกัน แต่เขาก็แค่เลือกจะซื่อสัตย์ในสิ่งที่เขาเชื่อ และเขาก็แค่พยายามทำหน้าที่เปลี่ยนแปลงความเข้าใจที่คนอื่นเคยมีอย่างดีที่สุดเท่าที่จะสามารถทำได้ และนี่คือเหตุผลทั้ง 5 ข้อที่ NerddoTube อยากมาแนะนำทุกคนให้มีโอกาสเพียงสักครั้งในการเปิดดู เอหิปัสสิโก หรือ Come and See เพราะนี่คือหนังสารคดีที่อาจจะสร้างปรากฏการณ์ทางความคิดในช่วงเวลาที่สำคัญที่สุด และเกิดเป็นการเรียนรู้และเข้าใจในนิยามของความเชื่อส่วนบุคคล ที่จะก่อเกิดการถกเถียงได้มากที่สุดเท่าที่เคยเป็นมา เรากล้ายืนยันนะครับว่านี่คือหนังสารคดีที่ดีที่สุดอีกเรื่องหนึ่งที่เคยได้ดูมาในชีวิต และเราเองก็ไม่อยากให้คุณพลาดกับการเป็นส่วนหนึ่งของปรากฏการณ์นี้จริงๆ เอหิปัสสิโก Come and See สามารถรับชมได้แล้ววันนี้ทาง Netflix แล้วสำหรับคนที่ดูแล้วนะครับ ใครมีความคิดเห็นอย่างไรกับหนังเรื่องเอหิปัสสิโกหรือ Come and See เรื่องนี้ก็สามารถมาแชร์กันได้นะครับที่คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับกับการกดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปของเรานะครับของ NerddoTube รวมถึงฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับ จะได้มีการติดตามคลิปใหม่ๆที่เราจะมีมาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ หวังว่าทุกคนจะได้สนุกกับการได้ดูเอหิปัสสิโกหรือ Come and See ด้วยตัวของคุณเอง